สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับก็สำหรับ วันนี้นะครับมีวิธีการนะครับที่เราจะทำให้ไม้กวาดของเราเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับที่จ่าก็ซื้อมาถ้าเราซื้อย่อยมาก็ตกด้ามละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทนะครับที่ เรานำมาใช้งานเนี่ยตอนนี้มันก็สภาพแข็งแรงครับแข็งแรงแล้วก็ ใช้งานได้เลยแต่ถ้าเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เมื่อเรากวาดไป สักระยะหนึ่งเมื่อเรากระแทกโดยการใช้งานโดยการกวาดเนี่ยนะครับเจ้าไม้กวาดตรงเนี้ยมันก็จะ หลุดขึ้นมาแบบนี้นะครับเจ้าทางมะพร้าวเนี่ยมันหลุดขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ มันก็จะทำให้ เจ้าตัว ซี่มะพร้าวค่อยๆหลุดไปนะครับมันก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงละอันนี้นะครับก็มีวิธีการนะครับที่เราจะทำให้ ไม้กวาดทางมะพร้าวของเราใช้งานได้งานนานยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงโดยใช้ขวดพลาสติกเหลือใช้เนี่ยครับ เนี่ยก็เป็นขวดน้ำเปล่าเนี่ยแหละครับที่จะเอามาเพิ่มความแข็งแรงส่วนสำหรับวิธีการที่เราจะทำให้ไม้กวาดของเราเพิ่มความแข็งแรงก็เดี๋ยวเราลองไป รับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยครับ สำหรับวิธีการนะครับที่เราจะใช้ขวดพลาสติกนี้ก็เดี๋ยวเรา ตัดนะครับตัดเจ้าบริเวณตรงนี้ครับตรงคอขวดตรงนี้เขาจะมีเส้นอยู่เนี่ยครับเราก็ใช้คัตเตอร์นะครับในการตัดเลยครับ นี่นะครับ ตัดแบบนี้นะครับ เนี่ยตัดให้ได้แบบนี้ นะครับส่วนเจ้าตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ ฝาเนี่ยครับ ตัดตรงกลางบริเวณตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะลองทาบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้คัตเตอร์เจาะ ตัดลงไปครับ นี่ครับ เจาะตามรอยที่เรา ขีดเขียนไว้เนี่ยนะครับ ก็เจาะให้เป็นวงกลม ตรงนี้นะฮะที่เราเจาะรูไว้เราจะมาใส่เนี่ยครับ ตรงด้ามไม้กวาดตรงนี้ นะครับ เราก็สวมลงมาครับจากตรงที่ด้ามนะครับ เนี่ยสวมเข้ามานะครับเนี่ยมาไว้บริเวณตรงนี้ นะครับ เมื่อเจ้าขวดพลาสติกที่เราตัดเนี่ยมาสวมตรงนี้แล้วตรงบริเวณตรงนี้มันยาวเกินนะครับเดี๋ยวเราจะตัด ขวดพลาสติกให้เหลือความยาวที่ครอบบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ใช้เจ้าขวดเนี่ย ดันเจ้าซี่ไม้กวาดตรงนี้ไว้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ เมื่อตรงนี้มัน ยาวไปนะครับเราก็ ตัดออกนะครับ เนี่ยแบบนี้เมื่อเราตัดแล้วนะครับเราก็ ลองสวมลงไปใหม่ครับ ที่ด้ามนะครับ นะครับ สวมลงมานะครับ เนี่ยครับ มันก็จะครอบตรงนี้พอดีเลยครับ เมื่อเราสวมลงมาแบบนี้แล้วนะครับ วิธีต่อไปนะครับเราจะใช้ความร้อนจากไฟแช็กเนี่ยนะครับในการที่เราจะ ลนให้พลาสติกตัวเนี้ยเขาหดตัวนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับก็สำหรับไฟแช็กก็เร่ง ไฟแก๊สให้แรงนิดนึงนะครับดูนะฮะ เนี่ยครับ เขาก็จะค่อยๆหดตัวอย่างเงี้ยครับ นี่ นะครับค่อยๆหดตัวไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเมื่อเราใช้ความร้อนจากไฟแช็กนะครับ ลนขวดพลาสติกแล้วก็ทำให้ขวดพลาสติกเขาหดตัวลงไปอย่างนี้เลยครับเนี่ยเมื่อหดตัวลงไปก็ทำให้ เจ้าพลาสติกเนี่ยแข็งตัวแล้วก็เนี่ยครับท่านผู้ชมดูขอบตรงนี้ครับเนี่ยครับเมื่อพลาสติกแข็งตัวไปก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้ไม้กวาดของเราไม่หลุดออกมาง่ายนะครับเนี่ยตอนนี้ก็แข็งมากเลยครับเนี่ยครับ มันก็หดตัวลงไปก็ทำให้เนี่ยเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็แน่นด้วยครับเนี่ย ดึงไม่หลุดแล้วครับ เนี่ยครับ ก็ได้แบบนี้นะครับเพราะความร้อนนะครับไปช่วยทำให้พลาสติกหดตัวนะครับก็ใช้ประโยชน์จากขวดน้ำที่เหลือใช้นะครับที่เราดื่มแล้วเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้แบบนี้นะครับ ก็มีประโยชน์มากครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงมีรายละเอียดหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมนะครับ คิดว่าคลิปนี้ประโยชน์มีประโยชน์นะครับ ก็เอาไปทำตามได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้ไม้กวาดทางมะพร้าวของเราใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องจ่าพัน Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ